และนางแบบท่านต่อมานะคะ เด็กหญิงวชิรยาชัยภูมิน้องครีมค่ะของตัวเองนะคะ โดยใช้สองโทนสีหรูหรานะคะ ที่วันนี้ค่ะสะท้อนให้เห็นเลยนะคะว่าทุกเพศทุกวัยสามารถที่จะสวมใส่ผ้าฝ้ายเมืองเลยได้อย่างลงตัวเลยค่ะ กับกลุ่มทอผ้าสตรีศรีปทุมค่ะพรดานุรักษ์ผู้จัดการแบรนด์ออสซี่ค่ะ วันนี้มาในชุดที่มีชื่อว่า Purple Harmony ค่ะ ความสมดุลและก็การประสานอย่างลงตัวนะคะ ระหว่างโทนสีม่วงเข้มและอ่อนค่ะ ให้ความรู้สึกหรูหรามั่นคงแต่ลึกลับนะคะ ซึ่งตัวสีม่วงอ่อนตัวกางเกงนะคะ ก็จะดูมีความอ่อนโยน สดใสแต่สงบค่ะ ผสานกับความแข็งแกร่งนะคะของเสื้อสีม่วงเข้มนะคะ ได้ความหรูหราที่มีความงดงามอย่างลงตัวต้อนรับคุณวันวิไลไตรเวชค่ะ กรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดเลยนะคะ วันนี้ค่ะคุณวันวิไลไตรเวชค่ะมาในชุดสีคราม ผ้าฝ้ายทอมือ ย้อมครามธรรมชาติค่ะ ตกแต่งด้วยโบพาดไหล่นะคะ ดอกฝ้ายเมืองเลย ที่มีความสวยงามนะคะ เป็นผ้าทอจากหัตถกรรมสองมือนางอำเภอเชียงคานค่ะ และคุณจิราทิพย์เอื้อเฟื้อค่ะ ซึ่งทั้งสามท่านนะคะเป็นนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเลยค่ะมันตราคราฟค่ะเป็นแบรนด์ที่ก่อตั้งมาได้ เจ็ด ปีแล้วนะคะ เริ่มต้นจากงานมัดย้อมค่ะ โดยใช้เทคนิคชิโบริค่ะ ซึ่งเป็นเทคนิคการมัดย้อมที่มีความซับซ้อนมากกว่าเทคนิคทั่วไปนะคะ ได้ลวดลายที่แตกต่างและเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของแบรนด์ค่ะ อีกทั้งเป็นการย้อมสีธรรมชาติ และที่สำคัญค่ะ เป็นงาน handmade ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ นอกจากนี้ค่ะทางแบรนด์มันตราคราฟนะคะก็ยังทำงานนะคะร่วมกับชุมชนในหลากหลายพื้นที่ของจังหวัดเลย โดยมีการก่อตั้งการรวมกลุ่มสอนงานและเทคนิคต่างๆ และการออกแบบลวดลายนะคะที่เป็นเอกลักษณ์นั่นเองค่ะ ซึ่งคอลเลกชันนี้นะคะก็เป็นส่วนหนึ่งของ Blue Flower Collection นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นเส้นใยธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากชุมชนนะคะพื้นถิ่นของเมืองเลยนั่นเองค่ะ และนี่พาสเทลนะคะ ซึ่งเป็นตัวเสื้อโค้ทยาวนะคะ ตกแต่งนะคะให้มีความหวานด้วยลูกไม้ที่ช่วงไหล่ค่ะ และความน่ารักของชุดนี้นะคะก็คืออยู่ที่โทนสีนะคะที่เป็นการสลับผ้าลายทางยาว สีเขียวสลับกับครีม ให้ความรู้สึกอบอุ่นนะคะ และก็ที่สำคัญนะคะ การตกแต่งด้วยลูกไม้เดี๋ยวก็มีความอ่อนหวานนะคะ เข้ากับลุคของสาวสวยคนนี้เป็นอย่างมากเลยนั่นเองค่ะ ตัวนี้สามารถใส่คู่กับกางเกงยีนได้เลยนะคะ เอาละค่ะ ไปกันต่อเลยนะคะกับกลุ่มทอผ้าบ้านหินเกิ้งค่ะนายแบบท่านแรกนะคะ คุณเพชรไทยแก้วยังดีค่ะ นักศึกษานะคะจากวิทยาลัยเทคนิคเลยค่ะ ชุดนี้นะคะ มีชื่อว่าชุดสายใยแห่งรักนะคะ ใช้ผ้าฝ้ายทอมือนะคะ มัดหนาต้นฝ้ายย้อมครามกับผ้าฝ้ายกลีค่ะ ออกแบบเป็นชุดเซ็ตเสื้อและกางเกงสวมใส่ได้ในชีวิตประจำวัน ออกแบบและตัดเย็บโดยคุณศรีภาแก้วดวงดีค่ะพัดเลยนะคะ ชุดของน้องนะคะเป็นลายเกล็ดเต่าค่ะ เป็นลายผ้าโบราณนะคะ ซึ่งลายนี้นะคะก็จะเน้นเส้นยืนเป็นสองสีสื่อสลับนะคะทีละเส้นกับเส้นนอนสอดสลับทีละเส้นค่ะ ตาใหญ่ตาเล็กตามความชอบนะคะ ซึ่งชุดนี้นะคะก็มีการย้อมสีขมิ้นและใบเพกา ให้ออกเป็นสีเหลืองนวลนั่นเองค่ะ ทอโดยคุณแม่คำพาแก้วดี
ครับ ครับ
ออกแบบตัดเย็บโดยคุณบุญถมไทยลาวค่ะ ไปกันต่อนะคะกับแบรนด์จากกลุ่มทอผ้าบ้านลาดค่ะ นางแบบของเรานะคะคุณนริศราสุดต้นค่ะ นักเรียนชั้นป หก โรงเรียนหนองหินวิทยาค่ะ มาในชุดอีน่าหน้าหนาวกับผ้าฝ้ายแม่โสนเท่าค่ะ เป็นผ้าฝ้ายทอมือย้อมสีธรรมชาตินะคะ เป็นการตัดแต่งลูกเล่นนะคะ เป็นเซ็ตเสื้อกระโปรง มาพร้อมกับเสื้อคลุมโอเวอร์โค้ทนะคะ ตัวใหญ่ค่ะ ที่ทำให้ได้ลุคนะคะทันสมัย และที่สำคัญค่ะก็เหมาะกับอากาศนะคะ ของจังหวัดเลยของเราในช่วงนี้ด้วยค่ะ และเราจะไปกันต่อนะคะกับกลุ่มวังหินเกิ้งผ้าฝ้ายวังขมิ้นค่ะนางแบบท่านแรกนะคะ คุณสิริยากรบุญหลายค่ะ มาในชุดผ้าขาวม้าจากท้องนาท้ายไร่นะคะ จะสวยได้ไหมบนแคทวอล์กคำตอบคือได้นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ชุดนี้นะคะได้เอ่อ inspiration นะคะมาจากลายของผ้าขาวม้าที่เป็นผ้าสารพัดประโยชน์ค่ะ เอามาตัดเย็บนะคะในรูปแบบของชุดทำงานนะคะ ออกมาได้สวยงามลงตัวนางแบบของเราอีกหนึ่งคนค่ะ คุณประภัสสรวันสวัสดิ์ค่ะ นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเลยนะคะ ก็มาในธีมเดียวกันนะคะ ของผ้าขาวม้าจากท้องนาท้ายไร่นั่นเองค่ะ ด้วยความเป็นลวดลายนะคะของผ้าขาวม้า แต่ว่ามีการถักทอนะคะด้วยผ้าฝ้ายเมืองเลยนะคะ ก็ออกมามีความสวยงามลงตัวนะคะ ในตัวนางแบบของเราได้อย่างสวยงามจริงๆค่ะ ไปกันต่อนะคะกับแบรนด์ฝ้ายย้อมไม้ค่ะ
เก่งครับเก่ง
นางแบบท่านแรกนะคะ คุณจริยานาภูพัฒน์ค่ะ นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเลยนะคะ วันนี้ค่ะมาในเสื้อนะคะเป็นแจ็คเก็ตยีนนั่นเองนะคะ
เอออาจจะเป็นสไตล์นางแบบอะ
เป็นผ้าฝ้ายเข็มมือย้อมครามค่ะ ดูมีความ smart เท่มากๆนะคะใส่คู่กับกางเกงยีนแล้วก็ดูเก๋ขึ้นมาเลยค่ะ
ยอมคามครับ
up look ให้กับเธอนะคะ และไปกันต่อกับนางแบบของเราท่านต่อมาค่ะ คุณณัฐนันท์สุตตานนท์หรือผู้ใหญ่ต้อค่ะ ผู้ใหญ่บ้านภูสวรรค์อำเภอเมืองเลยนะคะ กับอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังจากช่องผู้ ผู้ใหญ่ก็สาวสองนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะผู้ใหญ่ก็นะคะมาในชุดของ Long Denim Jacket ค่ะ เป็นผ้าฝ้ายเข็นมือย้อมครามนะคะ จากแบรนด์ฝ้ายย้อมไม้ค่ะ ให้ความรู้สึกทั้งที่ความเท่ความเก๋นะคะลงตัวในลุคของผู้ใหญ่ก็ค่ะ ไปกันต่อนะคะกับนางแบบของเราค่ะ คุณมนัสนานชัยสุรินทร์ค่ะ นักเรียนชั้นป .สี่ โรงเรียนเลยพิทยาคมนะคะ ซึ่งเป็นทายาทของแบรนด์ฝ้ายย้อมไม้นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะน้องมนัสนานก็มาในชุด denim dress นะคะตัวนี้ค่ะตัดเย็บนะคะเป็นเดรสทรง oversize นะคะ มีสายรัดที่คาดเอวนะคะ เพื่อให้สามารถปรับขนาดได้ตามต้องการค่ะ และนายแบบของเราท่านต่อมาค่ะ คุณพิษพระศรีนามค่ะ หุ้นส่วนผู้จัดการห้างหุ้นส่วนจำกัด แอล แอนด์ Food จำกัดค่ะ มาใน Japan Jacket นะคะ ซึ่งเป็นผ้าฝ้ายเข็นมือย้อมคราม จับคู่กับกางเกงผ้าฝ้ายเข็นมือย้อมครามมะเกลือนะคะ ก็ได้ลุคที่ดูเนี้ยบนะคะ ดูหรูในสไตล์ของผู้ชายค่ะ และขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับดรณัฐพลศรีพันธ์ค่ะจากพัฒนาการจังหวัดเลยค่ะ นายแบบสุดหล่อของเราวันนี้นะคะท่านพัฒนาการนะคะมาใน blazer ผ้าฝ้ายเข็นมือย้อมครามค่ะ มาคู่กับกางเกงฝ้ายเข็นมือนะคะย้อมครามมะเกลือ ซึ่งคอนเซ็ปต์ในการออกแบบค่ะก็คือเลย Denim Collection ค่ะ เป็นผ้าฝ้ายเข็นมือที่มีความหนานะคะ เหมาะนะคะแก่การใช้งานค่ะ ยิ่งซักยิ่งใส่ยิ่งนุ่ม แล้วก็มีความสวยงามทนต่อทุกสถานการณ์เลยค่ะ และนี่คือแบรนด์ฝ้ายย้อมไม้นั่นเองค่ะ